เรื่องมีอยู่ว่า ครั้งหนึ่งนานมาแล้วครับ มีพระภิกษุรูปหนึ่ง ชื่อว่าพระอุปเสนะ ท่านขึ้นชื่อเรื่องการเจริญอสุภกรรมฐานอย่างยิ่งยวด คือการพิจารณาซากศพ เพื่อคลายความยึดมั่นในร่างกาย ผมเคยได้ยินมาว่า ท่านเดินเข้าป่าช้าเป็นนิจ วันหนึ่ง ขณะที่ท่านกำลังนั่งสมาธิในป่าลึก จู่ๆ ก็มีงูพิษร้ายกาจเลื้อยเข้ามากัดเข้าที่ข้อเท้าอย่างจัง เพื่อนภิกษุที่อยู่ใกล้ๆ รีบเข้ามาถามด้วยความเป็นห่วง ท่าน ท่านเป็นอย่างไรบ้างครับ พระอุปเสนะตอบด้วยน้ำเสียงสงบ อาวุโส อย่าได้กังวลเลย ร่างกายนี้ก็แค่ธาตุทั้งสี่ที่ประกอบกันขึ้น เมื่อถึงเวลาก็ต้องแตกดับเป็นธรรมดา ท่านไม่ได้แสดงอาการเจ็บปวด ไม่ได้ร้องโอดโอย แต่กลับนั่งสมาธิต่อไปอย่างแน่วแน่ ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพื่อนภิกษุต่างตกตะลึงในความสงบของท่าน สุดท้ายพระอุปเสนะก็ได้ดับขันธ์เข้าสู่นิพพานอย่างสงบ ท่ามกลางความอัศจรรย์ใจของทุกคน เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า การพิจารณาความไม่เที่ยงแท้ของร่างกาย สามารถนำไปสู่การปล่อยวาง และพบกับความสุขที่แท้จริงได้ครับ